รองเท้านารีเหลืองกระบี่ กล้วยไม้ป่าแท้หายากจากเกาะกระบี่ กล้วยไม้ที่ทนแดด เลี้ยงง่าย ออกดอกทุกภาคของประเทศไทย
对着镜习惯哭泣，
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม
自动在脑海浮现身影，
กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม
扰离我心境。
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรด้วย
最后我渐觉清晰，及时最爱的东西放埋了，
นะครับผม ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้คลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะ
总会有天开始褪色。
กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผม ที่กดไลค์ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจนะ
这里前所有记忆，
วันนี้ผมจะพามานะครับผมพามาดูกล้วยไม้ราคาถูกๆเลย
其实我铭记的画面十分清晰，
นะครับผม จัดโปรโมชั่นกองละ
但我知往后的季节，
700 บาทส่งฟรีนะครับผมกล้วยไม้เหลืองกระบี่
总经逐渐拉远，
นะครับผม เหลืองกระบี่
再努力难以令你珍惜。
เหลืองกระบี่สุดสวยเลย เหลืองกระบี่เป็นกล้วยไม้รองเท้านารีที่ค่อนข้างหายากนะครับผม
多情这当伴侣，
ได้มาอีกครับผมได้มาอีกเยอะผมเลยจัดเป็นกองแบบนี้จัดให้ดู4 กองครับผม
我舍得要后退，
แต่ละกองใหญ่มหึมาเลย
壮烈的心伴侣，
นะครับสำหรับใครที่ชอบรองเท้านารีที่เลี้ยงง่าย
能升级到情侣。
ทนแดดออกดอกทุกจังหวัดของประเทศไทย
我知道旧款
นะครับผม
没有新人
ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับกล้วยไม้รองเท้านารี
可爱，贴身
รองเท้านารีเหลืองกระบี่
的将你亲手给
นะครับผมเหลืองกระบี่
他。多情这当伴侣，
กองละ700 ส่งฟรีไปเลยครับกองหนึ่งได้เกือบกิโลนะได้เยอะมาก
我不惜情难打，
700 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผม
更烈的心伴侣，和真
ให้ไปในราคา
嘅相逢，
ต้นทุนไปเลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเหลืองกระบี่นะ
到分离那天，为你准备
เหลืองกระบี่เป็นกล้วยไม้ที่มาจากจังหวัดกระบี่ดอกสีเหลืองสวยนะครับผมดอกใหญ่นะ
成分，伴着你那么久，
มาจากเกาะกระบี่จากเมืองไทยเลยโดยตรงเราไม่ได้นำเข้านะครับผมไม้ตัวนี้เป็นไม้เมืองไทยเพราะฉะนั้นถ้าเอาไปปลูกนะครับผมในเมืองไทยก็ต้องรอดอยู่แล้ว
不需要什么，足他共你
100%นะ
终老。
ใครสนใจรองเท้านารีเหลืองกระบี่แบบนี้ชุดละ700 บาทค่าส่งฟรีนะครับผมเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มไปเลยนะ ท่านใดสนใจโทรมาแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 095-941-8988
对着镜习惯哭泣，自动在脑海浮现身影，
095-941-8988 คุ้มสุดคุ้มครับผมสำหรับเหลืองกระบี่กองละ 700 บาท
扰离我身影。
มีมาเยอะครับผมกองนึงเกือบกิโลนะฮะได้เยอะพอสมควรเลยผมจะเซตให้ไปปลูกกัน
最后我渐觉清晰，
ในฤดูหน้าฝนนี้
旧时最爱的东西
นะครับผม ไม้กำลังออกมาสวยนะครับผมใครสนใจโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 รองเท้านารีเหลืองกระบี่กองละ700นะครับผม
放埋了，总会有天开始褪色。这旅程所有记忆，
เป็นกล้วยไม้ป่าแท้มาจากจังหวัดกระบี่นะ
其实我铭记的
คุ้มสุดคุ้มครับผมเรามีเยอะนะครับผมมีจัดจำหน่ายให้ท่านมีของตลอด
画面十分清晰，但我知往后的季节，
มีกล้วยไม้ป่าชนิดต่างๆนำเข้าจากต่างประเทศ และในประเทศนะครับผม
总经逐渐拉远，
ใครสนใจโทรมาหาผมได้เลยที่เบอร์ 0959418988
再努力难以令你珍惜。
0959418988 สำหรับรองเท้านารีเหลืองกระบี่นะครับผม
多情这当伴侣，
สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนผมจะขึ้น
我舍得要后退，
ดอกให้ตรงหน้าคลิปนะครับผม
壮烈的心伴
แล้วก็เบอร์ติดต่อแล้วก็เบอร์ add ไลน์ที่สนใจโทรสั่งเลยที่เบอร์ 095
侣，能升级到情侶，
0959418988 นะครับ
我知道夠火
เหลืองกระบี่รองเท้านารีที่มาจังหวัดกระบี่ภาคใต้ของประเทศไทยครับ
沒有生人可愛，天生的將你親手給他。多情這等伴侶，我不惜錢難打，跟你的生伴侶。沒。